รันเวย์ซิ่งใส่เวฟร้อยห้าตัวคาบู อ่า ตัวนี้ก็เป็นแบบน็อตสามรูนะ ใส่สำหรับรถสตาร์ทเท้านะร้อยยี่ห้าได้ทุกรุ่นเลยนะ นี่ก็ฟันเฟืองอยู่ที่ อ่าหกสิบเจ็ดฟันนะเท่าเดิมแต่ฟันจะหนานะ อันนี้ กึ่งล้าง ไล่เบาให้สำหรับอ่าการติดหัวน็อตนะ หัวน็อตที่ตรงสะพานโซ่นะครับ อ่าลื่นๆเลยนะ ชุบแข็งให้เสร็จเรียบร้อยเลย แบบนี้เลยนะ ในชุดก็ประกอบด้วยรันเวย์แล้วก็เฟืองแล้วก็ลูกปืนกรงนกให้แบบนี้นะ เป็นลูกปืนกรงนกก็ผมใส่ของแท้ได้เลยนะ ลื่นๆเลยครับ อ่า ก็ตัวนี้ก็หมดปัญหาเรื่องพวก เฟืองไดสตาร์ทแตกอะครับ ตัวเฟืองสะพานอ่ะ อ่า คนไหนที่แบบว่าลูกโตแล้วโมเต็มแล้วสตาร์ทไม่ไหวเนี่ย ก็ราคาผมขายอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ได้ครบชุดเลยนะ ไม่รวมก็เหวี่ยง